เนี่ยเป็นผักกระออม
ฮะ
อันนี้ผักกระออมเอาให้
พักพักยังเกาะ
สักหน่อยผักกระออมผักหอมแซ่บค่ะ
ผักหอมแป๊บ
ค่ะอันนี้เป็นอ่า อ่าไม่ยัง
อ๋ออันยาแก้ธาตุลมแต่ซื้อมันอัน
ซื้อซื้อมันบ่ฮู้จัก
อันนี้
ยัด
ยานางค่ะ
เอออันนี้เตยหอมเนาะฮู้จักอยู่ อันนี้ห้างหยังนี่
อ่าอันนี้หากเตยหอมค่ะ
บ่โอ้ อันนี้ใบหม่อน
ค่ะ
โอ้
ทางโน้นทางโน้นอ่านก็
ฮะ อันนี้ยัง
อธิบายด้วยค่ะทางโน้นค่ะ
เออ อันนี้ไม้ยัง
ข้างหลังข้างหลัง
โอ้ย
จ้าจ้า ว่าไงคะ
หญ้าอันนี้หญ้ายังนี่
อันนี้อันนี้บ่แม่นยาเด้อค่ะอันนี้เป็นยาสมุนไพร
โอ
ขี้ไข่นกคุ้ม
้ ขี้ไข่นกคุ้ม
เออขี้ไข่นกคุ้มอันนี้ลายาแม่ลูกอ่อน
โอ้ โอ
อันเวลาคนคลอดลูกสมัยก่อนนะเพิ่นบ่มีหมอ
้ เออเออเออ
เพิ่นสิใช้ตัวนี้กับตัวนี้สองยาอันนี้คือฮากเข็มแดง
เออ ฮาก
กินกินมันจะออกหวานๆจังหน่อยกินมันสิหอม
ฮากเข็มโอมันหวานเพราะอะไรเนี่ย
ลองลองกินเบิ่งยำยำเบิ่งจะออกรสหวานหวาน
โอ้ยหอม หอมหอมหอม หอมหอม หอมหอมหอม
ยำยำเบิ่งมันจะออกรสหวาน
อืมหอมมี
อันนี้ลาเซอร์ยี่สิบสองโตปกติมันจะมีแค่
มีหน้ามัน เสือสิบเอ็ดตัวแต่อันนี้มันสิบ
สิบเอ็ดโต ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองตัวเบิ้ล
คูณสองเบิร์ด
คูณสองเบิ้ล
มันเบิ้ล มันเบิ้ล
อ่ามีในมีในชุมชนนะคะ
โอ
อันนี้แกงเหี่ยวยิบเหี่ยวยอดมากุหลาบ
้ โอ้ นั่นเจ้นี่
อันนี้นะเงือกนา
เออ เออโอ้หมายความว่าที่ที่ใส่ไปเมื่อกี้ที่ฉันเมื่อกี้นี่ก็คือได้ทานหมดทุกอย่าง
ค่ะได้ทั้งหมดค่ะ
โอ้โอเคโอเคโอ้สุดยอด สุดยอดสุดยอดอ่ะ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 สาธุสาธุไปแล้ว